แนะนำตัวก่อน
ครับผมพีเจมหิดลครับรับบทบ้าบิ่นครับ
นิว ชยภัคครับรับบทโฟร์มดครับ
ครับพี่บอสคูโนพ่วงกับครับ
ครับสวัสดีครับผมไปป์มนธภูมิครับรับบทเป็นเชียนครับ
ครับผมเลออนครับรับบทเป็นบัวครับ
มาที่พี่บอสก่อนเลยครับ
ครับ
โปรเจกต์นี้มาอย่างไงฮะ GELBOYS
ครับก็ คิดถึงซีรีส์ครับคิดถึงแบบแวะไปทำหนังมาสักพักหนึ่งแล้วก็อยากทำคอนเทนต์วัยรุ่นเกี่ยวกับซีรีส์อะไรเงี้ยครับก็เริ่มพัฒนาบทมาแล้วก็รู้สึกว่า คอนเทนต์ที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นที่เป็นยุค Gen Z มีวัฒนธรรมต่างๆ ในเรื่องเยอะแยะอะไรเงี้ยบวกกับความสัมพันธ์ที่แบบโดนกักอะไรเงี้ยครับซึ่งหลาย ๆ ไอเดียก็เอามาขมวดรวมกันให้มันเป็นไอเดียที่แบบสดใหม่แล้วก็หานักแสดงหน้าใหม่มาเล่นอะไรเงี้ย
การ cast นักแสดงมาแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาสำหรับบอสคูโน
ใช่ใช่
เป็นยังไงฮะกับการหานักแสดงแต่ละคนมา
ยากมากครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเด็ก ๆ เดี๋ยวนี้ก็คือทุกคนมี character เยอะแยะต่างกันหมดเลย แต่ว่าพอบทมันมีแล้วมาแล้วส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ตามหาคนที่แบบใกล้เคียงกับบทมากที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งน้องๆทุกคนก็คือหาตามโซเชียลเลยเหมือนตามเทรนด์ตามแบบเด็กยุคนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆตรงตาม character ทุกคนเลยไหมคะ
ตรงตาม character หมดเลยครับ อย่างแบบเลออนอย่างเงี้ยคือเป็นแบบ TikToker อยู่แล้วด้วยตัวจริง แล้วบทก็คือเป็น TikToker ด้วยอะไรเงี้ยครับหรือแบบพีเจในบทก็จะแบบนุ่มนิ่มน่ารักชอบ support เพื่อนอะไรเงี้ยครับหรือนิวก็จะมีความซ่าๆเป็นผู้ชายซนๆแบบใครทำอะไรมากูเอากลับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเจอน้องไปก็คือแบบมีความสามารถเรื่องการเต้นด้วย แล้วก็ความสามารถเรื่องการแสดงด้วย
แต่ละคนในเรื่องรับบทเป็นอะไรยังไงฮะอธิบายตัวละครอีกทีหนึ่งด้วยกันนิดนึง เริ่ม
อ๋อสำหรับผมครับตัวละครบ้าบิ่นก็เป็นเพื่อนสนิทของโฟร์มดครับผม ก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้มีแก่นอะไรของตัวเองมาก ไม่ได้แฟชั่น หรือว่าไม่ได้มีกิจกรรมที่โดดเด่นครับ ส่วนใหญ่ก็จะไหลตามโฟร์มดมากกว่า ถ้าโฟร์มดอยากทำอะไรเราก็จะ support เพื่อนเราก็จะตามเพื่อนไป
ครับโฟร์มดเนี่ยก็เป็นเด็กมัธยมปลายครับที่เหมือนกับว่าชอบแฟชั่น ชอบอะไรที่มันเทรนด์มากๆครับอะไรที่มันฮิตเนี่ยเขาก็จะเอาหมดเลยครับแล้วก็ จริงๆตัว character ของโฟร์มดเนี่ยก็จะเป็นคนแบบแสบซนสนุกสนานสดใสครับผมแล้วก็เหมือนในวัยเขาเนี่ยกำลังอยู่ในวัยในการเรียนรู้เรื่องของความรักครับ
ไป
ครับเชียนนะครับเชียนก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆลึกลับน่าค้นหาหน่อย ก็จะเหมือนแมวครับเพราะว่าเชียนมาจากวิเชียรมาศ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เชียนจะเป็นคนที่ชอบทำเล็บมาก แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้จักการทำเล็บในเรื่องนี้
เลออน
ครับผมสำหรับบัวก็เป็นตัวแรงตัวแทนของ Gen Z
ตัวแรง
ตัวแรงตัวแรง
ก็เป็นตัวแทนของสีสันความคอนเทนต์ความเป็น Gen Z ความเป็นเด็กยุคนี้ผมรู้สึกว่าบัวเป็นตัวละครหนึ่งที่สื่อ ถึงเด็กยุคนี้ได้ดีมากๆ แล้วก็การความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกความมั่นใจทุกอย่างมันคือสิ่งที่เด็กรุ่นนี้มีในตัวแล้วก็บัวก็แสดงออกมาได้เต็มที่มากครับ
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เนาะมันคือช่วงเล็บเจลเห็นว่าจริงๆมันเพื่อจะสื่อหลาย ๆ อย่างด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับเกี่ยวกับเล็บเจลใช่ไหมครับก็ จริงๆแล้วอ่ะเล็บเจลเป็นเหมือนตัวแทนของกิจกรรมของเด็กยุคนี้อะครับว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้คือไม่ว่าจะเพศไหนผู้หญิงผู้ชายทุกคนสามารถทำเล็บเจลทำลายเล็บออกแบบลายได้แล้วลายเล็บมันก็เป็นสื่อถึง identity เราว่าเราเป็นคน character อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเล็บเจลเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวแทนหรือเป็นexecution ที่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเด็กยุคนี้กำลังแบบมีวัฒนธรรมที่แตกต่างไปแต่ว่าถ้าใครได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับก็จะมีกิจกรรมวัฒนธรรมอีกเยอะมากเลยครับให้ติดตาม
เลือกศูนย์กลางวัยรุ่นประเทศไทยเป็นที่สถานที่ถ่ายทำด้วยบอส
ครับ
คืออย่างไรต้องเลือกสยาม
ครับก็พออยากทำอะไรที่มัน trendy มีวัฒนธรรมเกี่ยวกับเด็กยุคนี้จริงๆอ่ะมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่จะเป็นสยามสแควร์มันเป็นเว็บแรกที่นึกถึงเลยครับเพราะว่าตอนที่บอสเรียนที่นิเทศจุฬาก็ไปสยามบ่อยมากแต่ว่าในยุคที่บอสเรียนตอนนั้นกับตอนนี้คือมันแตกต่างกันมากรู้สึกว่าสยามเดี๋ยวนี้คือน่าสนใจแล้วก็มีกิจกรรมเต็มไปหมดเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์อะไรที่หลากหลายมากๆอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเรามาปักหลักกันที่สยามสแควร์กันถ้าใครได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับทุกซอกทุกมุมทุกชั้นทุกตำแหน่งทุกอย่างในเรื่องนี้มีครบทุกสถานที่เลยครับ
สยามสแควร์มีทุกที่เลย
ใช่ครับมีทุกมุมเลยครับ
พี่บอสไปมาหมดแล้วไปแบบว่าทุกมุมของสยามเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่าอย่างซีรีส์นะครับก็มี 7 EP ด้วยกันแล้วก็ 90% ของซีรีส์ก็คือถ่ายทำที่สยามสแควร์ทั้งเรื่องแล้วก็แบบทางสยามเขาก็อำนวยความสะดวกเหมือนให้เราได้เข้าไปถ่ายทำด้วยอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทางสยามด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เดี๋ยวนี้คือสยามเขาถูกปรับมาใหม่แล้วแบบมันน่าสนใจมากเงี้ยแบบมุมนั้นก็น่าถ่ายมุมนี้ก็น่าถ่ายก็เลยแบบเลือกไม่ได้ก็เลยถ่ายใหม่หมดเอ้ยถ่ายหมดไปเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่วิธีการถ่ายทำก็เป็นลักษณะเหมือนกองโจรเหมือนกันนะใช้มือถือถ่ายเลยเป็นแนวใหม่เลยบอส
ใช่ ก็ ตอนแรกยังไม่ทันได้คิดว่าจะถ่ายโทรศัพท์แต่ว่าพอเราไปที่สยามครับเริ่มเห็นบรรยากาศต่างๆรู้สึกว่าทำไมเด็กวัยรุ่นอ่ะตามถนนอ่ะคือเขาถ่าย TikTok กันตามทางทุกคนมีโทรศัพท์ไว้แบบไม่ใช่แค่โทรศัพท์แล้วอ่ะไม่ใช่แค่โทรหาใครแต่ว่าเขาทำคอนเทนต์ระหว่างที่เดินดู location นะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราถ่ายด้วยโทรศัพท์ ก็เลยแบบเป็นที่มาว่าเอาซะหน่อยสักเรื่องนึงเพราะว่าถ้าไม่ใช่ไอเดียนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็บอกถ่ายกับโทรศัพท์อุปสรรคของมันคืออะไร
ก็ อุปสรรคค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะมันไม่เหมือนกล้องใหญ่เลยกล้องใหญ่อะสมมติว่าเวลาเราถ่ายภาพใช่ไหมครับข้างหลังมันจะเบลอๆวุ้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่โทรศัพท์อะพอถ่ายภาพกว้างอะเราเห็นหมดเลยซึ่งข้อดีของมันคือสมมติเราเห็นตัวละครคุยกันอยู่อะเราก็จะเห็นกิจกรรมของสยามที่มีเด็กๆเต็มไปหมดอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยคิดว่าเป็น visual ที่สวยงามอีกแบบหนึ่งที่เราถ่ายทอดผ่านโทรศัพท์
มาน้องๆบ้างเบื้องหลังการทำงานเป็นไงบ้างครับแต่ละคน
เบื้องหลังการทำงานก็สนุกมากครับด้วยความที่ไปถ่ายที่สยามครับ มันเหมือน เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราแบบไม่น่าได้ทำอีกแล้วในฐานะนักแสดงอะครับการได้ไปถ่ายที่สยามการได้เล่นกิจกรรมที่สยามหรือแม้แต่การเอา culture ปัจจุบันที่สยามที่ผมก็บางอย่างไม่เคยทำเนี่ยเอามาเล่นเอามาใช้ในซีรีส์ก็เป็นสิ่งที่สนุกดีครับ
แต่เราเป็นเด็กสยามอยู่แล้วป่ะคะ
ไม่ค่อยครับไม่ได้ไปเลยครับ
ค่อย
อันนิวอะไรนิวอะไร
ครับของผมก็จริงๆก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ในช่วงแรกของการถ่ายทำเนี่ยก็จะมีความกดดันอยู่บ้างครับ แต่ว่าเหมือนได้พี่บอสได้แล้วก็ได้ทีม ที่ดีครับคอยช่วยกันแบบว่า ละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เริ่มทำให้แบบว่าคลายขึ้นแล้วก็แบบช่วยๆกันเนี่ยก็ดีก็เป็นเหมือนกับว่าอีกหนึ่งความทรงจำของผมเลยในชีวิตเป็นแบบเป็นเหมือน turning point ใหญ่ครับ
พี่ไปพี่ไป
ครับก็เป็นเกียรติมากๆครับไปร่วมงานกับพี่บอลแล้วก็น้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็ ตื่นเต้นมากๆในช่วงแรกแล้วก็ท้าทายมากเหมือนกันการถ่ายหนังสดที่สยามครับเพราะว่า ตอนเด็กผมก็เคยไปสยามอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคนละยุคกันแล้วอะ
ตอนนี้ไม่เดินแล้วเหรอคะ
คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับแล้วผมก็ต้องแบบไป research culture ใหม่ ชีวิตใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ มีน้องๆคอยช่วยตลอดเวลา
อาลีออยลีออย
มีอย่างหนึ่งที่อยากพูดคือเรื่องที่พี่ไปบอกว่าสยามตอนนี้ไม่เหมือนตอนโน้นคือ ผมเคยเดินเล่นกับพี่ไปตอนที่เลิกกองเสร็จ แล้วก็คุยเรื่องนี้ว่าสยามแต่ก่อนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วผมมันนึกภาพไม่ออก แล้วผมแค่รู้สึกเสียดายว่า ถ้าพี่บอสไปทำตั้งแต่ยุคนู้นอะผมคงได้เห็นสยามในเวอร์ชันที่อยู่ในยุคนั้น ซึ่งผมแค่รู้สึกว่าสำหรับ ใครคนยุคต่อๆไปอะถ้าเขาอยากกลับมาดูสยามเขาแค่กลับมาดูเรื่องนี้ก็คือ จะได้เห็นทุกอย่างเลย
เนี่ย
ครับ
เส้นเรื่องมันว่าด้วยเรื่องสถานะกัก กักกันยังไงคะทางนี้เรื่อง
ยังไงเร็ว
โอ้มันเป็นความสัมพันธ์แบบ
เสาไฟฟ้า
สายไฟฟ้าดีกว่า เอาเป็นว่า ต้องไปดูในซีรีส์จริงๆ เพราะว่าพี่บอสก็กักเหมือนกัน ไม่อยากให้ spoil มากครับตอนนี้
พี่บอส spoil หน่อยได้ไหมมันจะเห็นซีนอะไรที่มันแบบว้าวมั่งทำให้สาววายแบบต้องติดตก
ก็
เออ
คิดว่าเรื่องนี้อะ รวมนักแสดงสี่คนที่มีเคมีสาธารณะคือแบบว่า
อืม
ใครอยู่คู่คนนี้ก็จะเกิดเคมีอีกแบบ คนนี้อยู่คู่กับคนนี้ก็จะเกิดเคมีอีกแบบอ่ะ มันอาจจะมีความสนุกร่วมไปด้วยว่าทุกคนอ่ะไม่รู้จะเอาใจช่วยใครดี ไม่รู้ว่าจะให้ใครคู่ใครดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทั้งสี่คนอ่ะมีคุณสมบัติที่มีความสามารถเรื่องของเคมีเรื่องของแบบ เรื่องของเสน่ห์มากๆอะไรเงี้ยครับที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันไปไกลกว่าในบทอีกมันเลยทำให้เวลาที่คนดูแล้วมันจะอินมากว่าแบบอุ้ยคู่นี้ก็น่าเชียร์คู่นี้ก็น่าเชียร์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดู
พี่บอสพูดอย่างนี้7
เดี๋ยวรอดู
EP จะพอเหรอคะ
ตอนแรกคิดว่าพอทำไปทำมารู้สึกว่าไม่พอแล้วจริงๆอยากทำเพิ่มแต่ว่าขอพักก่อนอะไรเงี้ย
แต่จริงมันจะมีในใจคิดว่าแม่อยากจะมี EP พิเศษหรือว่าอะไรเงี้ย
จริงๆ เดี๋ยวด้วยตัวโปรเจกต์อะครับ อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของซีรีส์ของน้องๆ ทั้ง 4 คน แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะเดี๋ยวใครๆ ได้ติดตามอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดจะอยู่ใน GELBOYS Project ซึ่ง GELBOYS Project อะก็จะได้เห็นน้องๆ ร้องเพลง น้องๆ ทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงแบบในซีรีส์ที่เราเห็นมีแค่ 7 EP จริงๆ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อีก ว่าทุกคนจะได้เห็นในบทบาทของเขาในรูปแบบต่างๆ กัน เดี๋ยวให้เราติดตามกันจริงๆ เดี๋ยวมีอีกมากมายเลยครับ
ฝากหน่อยค่ะฝากการติดตามหน่อย
ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้กันทางไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ ขอฝากiQIYI Original นะครับ GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับผม สามารถดูสดพร้อมกันทุกวันเสาร์เวลา2ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ครับ เริ่มตอนแรกวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับ
สำหรับเวอร์ชัน uncut นะครับ ที่อาจจะมีความสนุกเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็สามารถรับชมได้ผ่านแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ ที่เดียวเท่านั้นครับ ทุกวันเสาร์เหมือนกัน3ทุ่ม45นะครับ
ก็ฝากพวกเรา GELBOYS นะครับผมก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าชอบกันเพราะว่า GELBOYS ไม่ใช่แค่ซีรีส์นะครับ มันเป็นการพูดถึงculture ชีวิตของเด็กยุคนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกเพศทุกวัยดูได้และต้องชอบมากครับ
ครับ สุดท้ายนี้ก็พวกเรานักแสดงทั้ง 4 คนนะครับ แล้วก็พี่บอส แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ก็คือแบบตั้งใจทำสิ่งนี้มากๆนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาดูนะครับ เพราะว่า ตั้งใจกันมากจริงๆ ขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอโชว์เล็บเล็บ
ขอเล็บหน่อยขอเล็บหน่อย
ทุกคน พี่บอสด้วย
พี่บอกก็ทำ
อันนี้เลือกเองทุกคนไหมคะเล็บในแต่ละเลือกเองปะ หมายถึงว่าแต่ละมือของทุกคนเลือกเอง character ของ
ลายลาย โอเคภาพนิ่งนะคะกล้องสีแดงนะหนึ่งสองสามโอเคจ้า สองตรงนี้นะคะสองกล้องนี้เลยนะคะหนึ่งสองสามขอข้างล่างนะคะข้างล่างตรงนี้นะคะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ซ้ายหน่อยค่ะ
ตรงนี้หน่อยนะคะตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย